คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องมาตราแม่กงนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนมาตราแม่กบแล้ว มาตราแม่กบสะกดด้วยอะไรคะบอบออะไรบอใบไม้นะคะ วันนี้มาตราแม่กงสะกดด้วยอะไรคะนักเรียนตอบดังๆค่ะสะกดด้วยอะไรคะ อ่าสะกดด้วยงอนะคะอ่านักเรียนดูนะคะใบงานที่คุณครูแจกนักเรียนไปนะคะ มันจะมีคำศัพท์มาตราแม่กงนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ให้นักเรียนนะคะอ่าอ่านพร้อมกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ แต่ละคำนั้นจะมีตัวงอเป็นตัวสะกดนะคะ เพราะว่าเราเรียนเรื่องอะไรคะ มาตราแม่กงนะคะอ่านักเรียนอ่านพร้อมกันดังๆนะคะคำแรกคำว่าอะไรคะ
วัว ช้างกางโ
ตา ดังๆลูก ดังๆลูก
แห้งแล้ง แข็งแรงกา มังวางวี วีความกว้างขวางกางเกง
คำที่นักเรียนอ่านมาเมื่อกี้นะคะ เป็นมาตราแม่กงนะคะสะกดด้วยงอนะคะอ่าเป็นคำที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันหรือไม่ก็นักเรียนเคยผ่านมาแล้วใช่ไหมคะอ่าคุณครูจะให้นักเรียนนะคะแต่งประโยคจากคำง่ายๆนะคะอ่านักเรียนดูนะคะอ่าใครแต่งได้นะคะ แต่งประโยคที่นักเรียนเข้าใจนะคะ ให้นักเรียนออกมาเลยนะคะอ่าดูคำแรกคำว่าผึ้งค่ะคำว่าผึ้งอ่าอ่าอ่า
ผมโดนผึ้งต่อยครับ
อ่าตรงนี้เพื่อนหน่อยค่ะอ่า อ่าต่อไปคำว่ากุ้งค่ะใครจะอ่าคำว่ากุ้งนะคะอ่า
ฉันเลี้ยงกุ้งค่ะ
อ่าตรงนี้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปคำว่าแมลงอ่าใครคนเก่งคะออกมานะคะอ่า
ผมกินแมลงเป็นอาหารครับ
อ่าตรงนี้เพื่อนหน่อยค่ะต่อไปคำว่าช้างค่ะช้างมาเลยนะคะอ่าคนเก่งนะคะ
ผมไปสวนสัตว์เจอช้างครับ
อ่าตรงนี้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่าต่อไปนะคะคำว่ากระทงค่ะคำว่ากระทงค่ะ
ผมไปลอยกระทงกับแม่ครับ
อ่าตบมือช่วยหน่อยค่ะอ่าต่อไปนะคะอ่าคำว่ายุงเอาหรือยังคะไหนยุงอ่ะยุงนะคะอ่ายุงนะคะ
ยุงกัดฉันค่ะ
อ่าตบมือช่วยหน่อยค่ะนะคะอ่าคำว่าค้างคาวเอาหรือยัง เอาหรือยังคะค้างคาวอยู่ในถ้ำนะคะอ่านักเรียนอ่าเอาแปลเลยค่ะคำง่ายๆนะคะ
ยาว ยาว ผมกลัวค้างคาวครับ
อ่าตบมือเพื่อนหน่อยค่ะนะคะอันนี้คือคำอ่านักเรียนสังเกตนะคะคำที่แต่งประโยคไปนั้นเป็นมาตราแม่กงนะคะสะกดด้วยอะไรนะคะสะกดด้วยตัวงอนะคะอ่านักเรียนรู้ความหมายนะคะค้างคาวเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าค้างคาวอาศัยอยู่ไหนคะ
ครับ
อ่าในถ้ำนะคะอ่าค้างคาวนี่อ่าไหนเคยเห็นค้างคาวยกมือขึ้นอ่านะคะต่อไปผึ้งไหนใครรู้จักผึ้งเคยเห็นผึ้งไหมคะ
ผมเคย
อ่าอ่าผึ้งผึ้งอ่ะ
ก็คือ
อ่า
ก็คือ
ไหนใครโดนผึ้งต่อยอ่ายกมือขึ้นนะคะรู้จักทุกคนนะคะอ่าต่อไปกุ้งอ่าไหนใครเคยรู้จักกุ้งไหมคะกุ้งนะคะเคยกินกุ้งไหมคะอ่ากุ้งนะคะ
ฉันเคยกินกุ้งมังกร
อ่าต่อไปนะคะคำว่าแมลงนักเรียนรู้จักแมลงไหมคะอ่าแมลงนั้นมีอะไรคะมีหลายประเภทนะคะอ่าแมลงอะไรบ้างคะที่เรียนรู้จักอ่าแมลงอะไร
ประเท ศ แมลง
แมลงแมลงวัน
แมลงแมงป่อง
อ่าแมลงปองอะไรอีกคะ
แมลงแมลงวัน
อ่าแมลงวันแมลงอะไรอีกคะ
แมลงสาบ
อ่าแมลงสาบนะคะอ่าแมลงสาบ
อือ
อ่าต่อไปคำว่าช้างอ่าคำว่าช้างอ่าช้างที่
ป่อง